โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึง อันนี้จะเป็นใน แบบจับฝาสูบตรงรุ่นนะครับ ที่เคยคุยไว้แต่ว่ายังไม่ได้เอามาให้ดู วันนี้เอามาให้ดูละ เมื่อกี้ไม่ได้เอามาให้ดู นี่ มันเป็นอย่างนี้นะครับ แบบจับฝาสูบตรงรุ่นก็คืออย่างตัวนี้เป็นของเวสป้า3วาล์วนะครับ ตัวนี้เป็นเวสป้า3วาล์ว นี่เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือใส่เข้าไปก็คือใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเคาะหาศูนย์นะครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ ตรงรุ่น ตรงรุ่นเลย ก็คือใส่ปุ๊บมันก็จะปาดได้รุ่นเดียวรุ่นอื่นก็จะปาดไม่ได้ รุ่นอื่นทำอะไรไม่ได้เลย ใช้รุ่นนี้รุ่นเดียว นี่เป็นอย่างนี้ งานดีๆเลย งานเนียนๆเลย เพื่อนๆอยากได้ตรงรุ่นรุ่นไหนบอกได้นะครับ ผมผลิตให้ได้ จะผลิตไปใส่เครื่องกลึงขนาดเล็กขนาดใหญ่ต้องบอกนะครับ ต้องบอกนะครับ เพราะว่าเราจะได้ย่อส่วนขนาดตัวนี้ให้เล็กลงได้ แล้วเอาไปใส่กับเครื่องกลึงรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีระยะวงสวิงมันไม่ได้นะครับ ต้องบอกนะครับเดี๋ยวผมทำให้ อยากได้แบบจับฝาสูบรุ่นไหนตรงรุ่นไม่ตรงรุ่นอะไรเงี้ยก็ บอกกัน เดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ยากนะครับ อันนี้เป็นงานตัวอย่าง อันนี้ลูกค้าก็สั่งไว้ นี่ผมจะส่งให้ลูกค้าวันนี้แหละครับเนี่ยตัวนี้ แบบจับฝาสูบตรงรุ่นนะครับ หากเพื่อนๆสนใจ ต้องการผลิตรุ่นไหนก็ โทรเข้ามาสั่ง โทรเข้ามาถามกัน หรือไม่งั้นก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ